เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ฟานไดจ์กระหึ่ม ติดโผสุดยอดกองหลังตลอดกาล เบนเซม่าสวนคืนซาร่า หลังกล่าวอยากถอนแค้นราชัน ในรอบชิงแชมเปี้ยนลีก คล็อปป์หวังใช้ประสบการณ์รอบชิงที่ผ่านมารับมือเรอัลมาดริด สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ ฟานไดจ์กระหึ่ม ติดโผสุดยอดกองหลังตลอดกาลเดลี่เมลสื่อเจ้าดังของประเทศอังกฤษได้ทำการจัดอันดับ สิบ สุดยอดกองหลังยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ผลปรากฏว่าเวอร์กิล ฟานไดจ์ปราการหลังร่างยักษ์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลติดโผในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วยสำหรับฟานไดจ์นั้นได้ย้ายจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาสู่รั้วแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวราว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ สอง ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ฟานไดจ์ถือเป็นแข้งคนสำคัญที่เข้ามาทำให้แนวรับของหงส์แดงที่เมื่อก่อนเสียประตูง่าย จนทำแต้มหล่นอยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นที่สุดในยุโรป และยังนำพาทัพเดอะเรดแมชชีนกวาดแชมป์มาครองได้ถึง หก รายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพและด้วยสไตล์การเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง ป้องกันได้อย่างรัดกุม มีชั้นเชิงในการเข้าปะทะคู่แข่งได้ดี ฟานไดจ์จึงถูกสื่อจากหลายสำนักต่างก็ยกให้เป็นกองหลังที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบัน แม้กระทั่งอดีตนักเตะหงส์แดงอย่างไมเคิลโอเว่นก็เคยซูฮกว่าฟานไดจ์คือกองหลังที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล โดยชี้ว่าแข้งรายนี้แทบไร้จุดอ่อน รวมไปถึงเปาโลมาลดินีตำนานของปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ก็เคยออกมากล่าวว่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับฟานไดจ์เพราะเขาเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งและสุดยอดมาก และล่าสุด เดลี่เมลก็ได้ทำการจัดอันดับ สิบ สุดยอดกองหลัง โดยพวกเขายกให้ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ อดีตผู้เล่นทีมชาติเยอรมัน เป็นกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาลรองลงมาก็คือบ๊อบบี้มัวร์และฟรังโกบาเรซี่ตามลำดับ สำหรับ สิบ อันดับกองหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล โดยทางเดลี่เมลมีดังต่อไปนี้ อันดับที่ สิบ แดเนียล พาซาเรลล่า ปราการหลังชาวอาร์เจนตินา อันดับ เก้า มาร์เซล เดซายีกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส อันดับที่ แปด โรนัลด์ คูมัน กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ เจ็ด คาร์เลส ปูโย เซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปน อันดับที่ หก เซคิโอ รามอส ปราการหลังทีมชาติสเปน อันดับที่ ห้า ฟาบิโอ คานาวาโล ปราการหลังทีมชาติอิตาลี อันดับที่ สี่ เวอร์กิล ฟานไดจ์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ สาม ฟรังโก บาเรซี่ ปราการหลังทีมชาติอิตาลี อันดับที่ สอง บ๊อบบี้ มัวร์ ปราการหลังทีมชาติอังกฤษ และอันดับที่ หนึ่ง ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ ปราการหลังทีมชาติเยอรมัน เบนเซม่าสวนคืนซาร่าหลังกล่าวอยากถอนแค้นราชันในรอบชิงแชมเปี้ยนลีกเรียกได้ว่ายังมีภาคต่อสำหรับสงครามน้ำลายก่อนเกมดวลเดือดในศึกชิงเจ้ายุโรปในช่วงสุดสัปดาห์นี้เมื่อทางคาริมเบนเซม่าศูนย์หน้าจอมผลิตสกอร์ของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนออกมาสวนกลับใส่ทางโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูลยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าอยากจะเจอกับทีมของตนในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อเป็นการล้างแค้นหลังจากที่เคยผิดหวังช้ำใจแพ้เมื่อหนก่อนความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกปะทะกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่สามแล้วโดยครั้งแรกเจอกันในเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยเป็นทางลิเวอร์พูลที่เฉือนชนะเรอัลมาดริดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นฝั่งเรอัลมาดริดที่จัดการเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ซาร่าได้ออกมาป่าวประกาศหลังจากที่พาทัพหงแดงผ่านทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยบิ๊กเอียว่าเขาอยากจะดวลแข่งกับราชันชุดขาวมากกว่าที่จะต้องเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปะทะกันอยู่เป็นประจำและอยากจะล้างตาที่ทางลิเวอร์พูลเคยพลาดท่าปาชัยให้กับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเคียฟประเทศยูเครนเมื่อหนก่อนอย่างน่าเจ็บปวดโดยครั้งนั้นสตาร์ดังแดนมัมมี่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการปะทะกับเซคิโอรามอสจนเล่นต่อไม่ไหวต้องออกจากสนามไปจนทำให้เฟเดริโก บาลเบเดมิดฟิลด์ของราชันชุดขาวถึงกับอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาสวนคืนทันควันหลังจากที่ซาร่าสัมภาษณ์นั้นเหมือนเป็นการดูหมิ่นไม่ให้เกียรติทีมของพวกตนเลยกระทั่งล่าสุดก็ถึงคิวของหัวหอกชาวฝรั่งเศสที่ได้ออกมาสมทบตามรุ่นน้องในทีมโดยทางเบนเซม่าก็ได้ออกมาตอบโต้ทางซาร่าคืนว่าลิเวอร์พูลดูมีความมั่นใจกันมากเลยนะหรือว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาชนะไปแล้วมั้งบางทีพวกคุณอาจคิดว่านี่ไม่ใช่เรอัลมาดริดที่น่าเกรงขามเหมือนในอดีตก็เลยคิดว่ามันง่ายอย่างนั้นเหรออยากจะพูดอะไรก็พูดไปเหอะ คล็อปหวังใช้ประสบการณ์ในรอบชิงที่ผ่านมารับมือทางเรอัลมาดริดเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหวังว่าจะนำประสบการณ์ที่ได้จากนัดชิงชนะเลิศที่ผ่านๆมาไปใช้ในเกมที่พวกเขาจะพบกับเรอัลมาดริดในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกันในวันเสาร์นี้ เมื่อถามว่าทีมของเขาพัฒนาขึ้นไปอย่างไรกับการผ่านเกมชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้วสองครั้งรวมถึงประสบการณ์ในนัดชิงรายการอื่นๆกับยูฟ่าว่าโอ้เราทำมันตามวิถีของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากแน่นอนว่าเราแพ้มาบ้างในเกมนัดชิงชนะเลิศที่ยิ่งใหญ่ในปีแรกที่ผมเข้ามาคุมลิเวอร์พูลผมพาทีมเข้าชิงยูโรปาลีกและคาราบาวครับประสบการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตมันเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ได้ดีแต่อย่างใดซึ่งหลังจากนั้นเรากลับมาและเราต้องเรียนรู้วิธีที่จะเอาชนะเราต้องเรียนรู้วิธีที่มีสมาธิและโฟกัสในระดับที่สูงสุดในเกมอย่างนี้ การทำทุกๆเรื่องที่คุณทำมาในตลอดหลายปี การทำความคุ้นเคยกับมันในเกมระดับสูง และมีประสิทธิภาพสูง และนั่นคือแผน ดังนั้นใช่ ผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้เข้าไปเป็นทีมระดับโลกแล้ว แต่คุณอยากจะไปให้ถึงจุดนั้น คุณก็ต้องเรียนรู้วิธีการ และนั่นคือสิ่งที่เราทำ และผมมีความสุขกับวิธีการที่ลูกทีมพัฒนามาตลอดหลายปี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงเหนียวแน่นมากนับตั้งแต่นั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมากนัก แต่นักเตะบางคนจะได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกนัดชิงครั้งที่สาม ซึ่งมันน่าเหลือเชื่ออย่างที่สุด นอกจากนี้คล็อปยังยอมรับว่าการเจอกับเรอัลมาดริดนั้นเป็นงานที่ยาก เพราะพวกเขาคือทีมระดับโลกที่รู้จักวิธีชนะในการแข่งขัน มันเป็นเรื่องยากเสมอในการพบกับเรอัลมาดริดคล็อปกล่าว มันเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมระดับโลก สโมสรระดับโลก และพวกเขารู้วิธีที่จะเอาชนะในเกมฟุตบอล ผมคิดว่านั่นบ่งบอกทุกอย่าง และพวกเขาก็ไม่ได้ลงไปเล่นตรงนั้นเพื่อเล่นเกมอุ่นเครื่อง แต่ก็ไม่เช่นกันสำหรับเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศ ผมคิดว่าส่วนใหญ่เราสามารถเรียนรู้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จากสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับทั้งสองทีม มันไม่ได้เกิดขึ้นมากเกินนักในแง่ของขุมกำลัง หรืออาจจะมีผลต่อเรอัลมาดริดมากกว่านิดหน่อย แต่โดยเฉพาะแดนกลางของพวกเขายังคงอยู่ตรงนั้น หลายๆ อย่างยังคงเป็นไปตามวิธีการของพวกเขาก่อนหน้านั้น ซึ่งแนวรับของพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แดนหน้า คริสเตียโน โรนัลโด ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เป็นความจริง แต่คาริม เบนเซม่ายังอยู่ที่นั่น วินิซิอุส จูเนียร์ และโรดิโก ทั้งสองคนในตอนนี้ และอะไรทุกอย่างเหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาคือยอดทีมระดับท็อปแต่มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ลงเล่นนัดชิงต่างๆมาก่อนอย่างชัดเจน ผมพูดมันหลังจากที่เราเอาชนะในเกมนัดชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าในนัดชิงทั้งหมดที่ทีมของผมเล่นมาก่อน เราเล่นฟุตบอลได้ดีกว่า แต่เราแพ้ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะเก็บชัยชนะในนัดชิง และเราชนะมา สองสาม เกม ไม่ใช่แค่นัดชิงแชมเปี้ยนลีกแต่อีก สองสาม รายการ เรามีประสบการณ์มากขึ้นในตอนนี้ และนั่นน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา นายใหญ่แห่งทีมแอนฟิลด์กล่าวปิดท้าย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ